ตอนนี้ภาพยนตร์ Black Panther Wakanda Forever เข้าฉายแล้วนะครับ ตัวละครเด่นของภาคนี้นะครับ นอกจากบรรดาฝั่งตัวเอกแล้วเนี่ย ฝั่งของตัวร้ายอย่างเนมอร์ก็ได้รับความสนใจมากๆเช่นกันครับ ซึ่งเนมอร์ใน MCU นี้มีที่มาต่างจากใน comic นะครับ ซึ่งผมก็จะไม่ spoil แล้วก็ไม่ลงรายละเอียดตรงนี้ก็แล้วกันนะครับ แต่ว่าจะขอพูดถึงชื่อของเขานะครับ ในอีกชื่อหนึ่งที่บรรดาชนชาวแอตแลนติสในเรื่องเนี่ยเรียกเขานั่นก็คือคุคุคาน โดยที่ผมก็จะลงรายละเอียดในเรื่องของเทพปกรณัมในโลกของเรานะครับ ตามตำนานของชาวแอสเท็กที่ไม่เกี่ยวกับใน MCU ไม่เกี่ยวกับเนื้อเรื่องใดๆ ดังนั้นไม่ต้องกังวลว่าจะ spoil นะครับคุคุคานเป็นชื่อของเทพที่มีร่างกายเป็นงูครับ แล้วก็มีขนเป็นนก รวมถึงมีปีกด้วย ชื่อมาจากคำว่าคุกที่แปลว่าขนนกนะครับ แล้วก็คำว่าคานที่แปลว่างู ซึ่งก็แปลตรงตัวครับว่างูที่มีขนเป็นนกนั่นแหละ ความเชื่อนี้นะครับเป็นคติความเชื่อของชนเผ่าดั้งเดิมแถบเมโสอเมริกา โดยเฉพาะชนชาวมายันนะครับ ก่อนที่พื้นที่แถบนั้นจะถูกคุกคามโดยนักล่าอาณานิคมชาวสเปนก็จะมีความเชื่อเหล่านี้อยู่ ซึ่งก็ไม่ใช่แค่ชาวมายันเท่านั้นนะครับ เพราะว่าความเชื่อเรื่องงูขนนกนี้ครอบคลุมไปตั้งแต่แถบเม็กซิโกไปจนถึงกัวเตมาลาในปัจจุบันเลยทีเดียว นับว่าเป็นความเชื่อตามอารยธรรมที่ยิ่งใหญ่มากๆเลยนะครับคุคุคานเป็นเทพเจ้าสูงสุดของชาวมายันนะครับ บรรดาพีระมิดแอสเท็กที่เราเห็นกันในปัจจุบันเนี่ยก็สร้างขึ้นเพื่อบูชาคุคุคานทั้งสิ้นนะครับ หากเราค้นข้อมูลภาพการแต่งกายของชนเผ่ามายาในอดีต หรือว่าชนชาวแอสเท็กโบราณเนี่ยนะครับ ก็จะเห็นว่าบรรดานักรบหรือว่าผู้นำเผ่าเนี่ยก็จะแต่งกายโดยที่มีบางส่วนเนี่ยเป็นงู มีรูปร่างเป็นงู โดยที่ก็จะมีขนนกนะครับประดับประดาอยู่หลากหลายสีสันเช่นกัน คุคุคานเชื่อว่าเป็นตัวแทนของลมฝนแล้วก็ความอุดมสมบูรณ์ต่างๆครับ รวมไปถึงเป็นเทพแห่งการเรียนรู้ การทำเกษตรกรรม งานฝีมือ ศิลปวิทยาการต่างๆด้วย โดยที่ในบางความเชื่อครับ เชื่อว่าคุคุคานเนี่ยทำหน้าที่เหมือนกับเป็นเทพผู้ส่งสารให้กับกษัตริย์ผู้ปกครอง แล้วก็บรรดาเทพเจ้าองค์อื่นๆ โดยที่เป็นสัญลักษณ์ของผู้ปกครองผู้นำหรือว่านักบวชเนี่ยนะครับจะใช้คูคูคานเป็นผู้มอบอำนาจปกครองดินแดนอันชอบธรรมให้กับตัวเอง แม้กระทั่งช่วงที่สเปนเข้ามาปกครองเนี่ยนะครับก็ยังต้องใช้นักบวชที่อ้างการบูชาคุคูคานนะครับเป็นผู้นำในการปกครองชุมชนแอสเท็กด้วยเช่นเดียวกัน ทีนี้อยากให้เข้าใจธรรมชาติของการนับถือศาสนารวมไปถึงการบูชาเทพเจ้านะครับเรื่องเหล่านี้เนี่ยจะถูกกลืนกินโดยชาติที่ได้รับชัยชนะในการรบ ยกตัวอย่างเช่นการที่เทพคุคูคานได้รับการบูชาอย่างกว้างขวางตั้งแต่แถบเม็กซิโกไปจนถึงแถบกัวเตมาลาเนี่ยนะครับมันหมายความว่าชนเผ่าดั้งเดิมที่นับถือคุคูคานอย่างชาวมายันเนี่ยสามารถไปกลืนกิน ปกครองดินแดนแผ่ขยายออกมาเรื่อยๆทำให้วัฒนธรรมการบูชาเทพองค์นี้เนี่ยแผ่ขยายตามไปด้วยอีกตัวอย่างที่น่าจะนึกตามได้ง่ายๆครับคือการบูชาเทพโอลิมปัสบรรดาเทพโอลิมปัสของชาวกรีกอย่างซุสโปไซดอนอะไรเหล่านี้นะครับก็จะถูกกลืนกินวัฒนธรรมโดยชาวโรมันที่เข้ามาปกครองดินแดนแทนการดำรงของเทพที่เป็นความเชื่อเหล่านี้สำคัญต่อการปกครองนะครับคือเราจะเข้าไปปกครองเขาเราก็ต้องคงความเชื่อของเขาไว้ครับไม่งั้นเนี่ยอาจจะเกิดการต่อต้านได้แต่จะคงเอาไว้โต้งๆเนี่ยมันก็จะทำให้ดูเหมือนว่าชาติที่เข้าไปปกครองเนี่ยดูไม่แข็งจริงดูไม่แกร่งจริงเขาจะใช้วิธีการแบบนี้ครับนำซุสไปผนวกรวมกับเทพเจ้าดั้งเดิมของโรมันที่มีลักษณะใกล้เคียงกันกลายเป็นจูปิเตอร์บอกว่าเฮ้ยซุสเนี่ยอ๋อก็เป็นเทพเจ้าสายฟ้าเหมือนกันทางโรมันก็มีเทพแบบนี้เฮ้ยมันองค์เดียวกันแหละมันคือจูปิเตอร์แอริสเทพสงครามก็กลายเป็นมาร์สนะครับหรือว่าโพไซดอนก็จะกลายเป็นเนปจูนอย่างที่เราทราบกันกลับมาที่คุคุคานครับดังนั้นในทางกลับกันครับเมื่อสเปนเข้ามาปกครองดินแดนแห่งนี้เทพที่เคยเป็นเทพสูงสุดของคนแถบนี้อย่างคุคุคานเนี่ยแรกๆก็จะยังมีอยู่ครับโดยให้พวกนักบวชเนี่ยเป็นตัวแทนของคุคุคานอย่างที่เล่าไปในตอนแรกแต่หลังๆมานี่คุคุคานก็จะถูกลดความสำคัญลงไปครับกลายเป็นเพียงสัตว์ประหลาดในเรื่องเล่าปรัมปราของชาวสเปนเท่านั้นครับจากที่เป็นเทพให้ลมให้ฝนเพื่อการเกษตรกลายเป็นเทพแห่งภัยพิบัติดูจะเป็นออกไปในทางลบมากกว่าเดิมกลายเป็นคลื่นเป็นลมพายุเป็นแผ่นดินไหวมีเรื่องเล่านะครับว่าเด็กชายคนหนึ่งที่เกิดมามีรูปร่างเป็นงูเมื่อโตขึ้นเนี่ยความเป็นงูก็มากขึ้นแถมมีขนงอกออกมาจากร่างกายโดยที่น้องสาวของเขาก็จะคอยดูแลเขาอยู่ภายในถ้ำและเมื่อเติบโตขึ้นจนน้องสาวดูแลไม่ไหวครับวันหนึ่งเขาก็ไม่อยากให้น้องต้องลำบากอีกต่อไปก็หนีลงไปอยู่ในทะเลและคอยทำให้เกิดแผ่นดินไหวขึ้นในทุกๆปีเพื่อบอกกับน้องสาวว่าเขายังมีชีวิตอยู่ดีก็กลายเป็นคนที่ทำให้เกิดภัยพิบัติไปอะไรแบบนี้นะครับลักษณะของคุคุคานเนี่ยนะครับก็คือเป็นงูที่มีขนเป็นนกแล้วก็มีปีกใช่ไหมฮะรูปร่างมันจะไปคล้ายกับปีศาจที่ชื่อว่ากูเอเลเบรของสเปนนะครับที่มีรูปร่างเป็นงูเหมือนมังกรนะครับไม่มีขาแล้วก็มีปีกคือก็จะดูกลายเป็นสัตว์ประหลาดที่ดูชั่วร้ายอะไรอย่างนี้ไปนะฮะแต่อย่างไรก็ตามครับมันมีในบางวัฒนธรรมของเมโสอเมริกานะครับที่มีการบันทึกไว้ว่าคุคุคานเนี่ยถูกใช้เป็นชื่อของบุคคลด้วยไม่ใช่เป็นชื่อเทพอย่างเดียวโดยที่เชื่อว่าก็น่าจะเป็นชื่อของผู้ปกครองหรือว่านักบวชในเวลานั้นนะครับซึ่งบันทึกนี้ปรากฏครั้งแรกในราวศตวรรษที่10นะครับคิดว่าแนวคิดที่ว่าคุคุคานเป็นคนเนี่ยก็น่าจะเป็นต้นความคิดให้การทำเนมอร์เป็นเทพคุคุคานใน Black Panther ออกมาในภาคล่าสุดด้วยนี่ก็คือเรื่องราวของคุคุคานนะครับสำหรับคนที่อยากรู้ถ้าเกิดว่าใครชื่นชอบเรื่องราวแบบนี้อย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์ Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับ Brother Bear เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับวันนี้ไปแล้วสวัสดีครับ